สวัสดีครับ ก็เล่นต้นไม้มาหนึ่งปีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า ตอนนี้มีต้นไม้อะไรบ้างนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวมาให้ดูคร่าวๆนะครับผม เพราะว่าเริ่มเยอะพอประมาณ <laughs> อ่ะ อันดับแรกนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นอีพิเซเอ้ยอีพิ Yellow Flame เบอร์หนึ่งนะครับผมจะเป็นด่างเหลืองนะครับผม เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ จะเริ่มฉีกเร็วนะครับผม เห็นไหมอ่า สวย อันนี้ก็คือเป็นส่วนแรกนะครับผม จะเป็นไม้ที่ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าวางตากแดดมันจะ อ่า สีมันจะมาเร็วนะครับผม ถ้าเป็นสีมาเร็วจะเป็นสีนี้นะครับผม ตัวนี้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลายไฟนะเดี๋ยวมาให้ดูในโรงเรือนกันดีกว่านะครับ อ่ะนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ เยอะนิดนึง อันนี้ก็คือหนึ่งปีนะครับผม ฝีมือผมล้วนๆนะครับผม แล้วก็จะมีทางบ้านช่วยดูแลด้วยนะครับผม แต่ผมจะเป็นคนตัดนะครับผม ทางบ้านจะทางพ่อก็จะดูแลเรื่องพวกราพวกอ่า พวกโรคต่างๆนะครับผม นี่ข้างล่างก็จะเป็นช้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งปีนะครับผม ที่ผมเลี้ยงต้นไม้มา เลี้ยงแรกๆก็จะมีแค่พวก Pink Princess นะครับผม Pink Princess ก็จะอยู่โคราชซะส่วนใหญ่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตระกูลมอนเตล่านะครับ มอนเตล่าพวกนี้ผมก็เพิ่งตัดตอนประมาณอ่าธันวาพฤศจิกาธันวานะครับผมก็เริ่มแตกยอดแตกยอดมาแล้วนะครับผม นี่เริ่มมาแล้ว แล้วก็จะเป็นเศรษฐีวินสันนะครับผมเศรษฐีวินสันก็ตัดอยู่ประมาณกันยานะครับ กันยาตุลาก็มาแล้วครับ ใบสวยเลยนะครับแต่ตัวที่เป็นทำเงินให้ผมจริงๆ ก็จะเป็นพวกไหลเหลืองนะครับผมไหลเหลืองผมมีเยอะเลยก่อนหน้านี้ แต่ก็ขายไปถูกๆครับผมใบละพันสองพันนะครับ ผมเคยพีคสุดก็ใบละอ่าสี่ห้าพัน <laughs> นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นอ่าของไหลเหลืองนะครับผม แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นอืมมอนเตล่าเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นฟิโลหูช้างนะครับผมฟิโลหูช้างด่างนะครับเห็นนะครับด่างสวยนะครับผม มันต้องยืนมุมบนนะครับ แล้วก็อ่ะต้นนี้ภูมิใจนำเสนอเลยดีกว่า อ่าภูระเบิดเนี่ยผมซื้อมาครั้งแรกอยู่ที่ประมาณเดือนกุมภากุมภานะครับ ผมเลี้ยงมาสักอ่าแป๊บหนึ่งตัดครั้งแรกนะครับ ตอนประมาณเกือบมิถุนายนนะครับ ผมเกือบมิถุนายนนะครับ ผมจากต้นเดียวนะครับ ผมซื้อมาต้นเดียว สองพันสองร้อย บาทจำได้เลยตอนนั้น ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด เกือบสามสิบกระถางนะครับ ผมเกือบสามสิบกระถาง แล้วก็มีด่างสวยบ้างด่างไม่สวยบ้าง อันนี้ก็ด่างดีนะครับ ผมด่างดีแต่ก็คือมันเขียวจัดเห็นไหมครับมันด่างดีแต่มันสีเขียวเข้มแต่ใบใหญ่เลยนะครับ ผมอ่ะอันนี้ก็จากต้นเดียวกันนะครับ ผมภูระเบิด อันนี้ก็ด่างดีแต่ก็คือโดนแมงเจาะนะครับ ผม แล้วก็ นี่นี่นี่ก็ด่างดีทั้งหมดนะครับผมตัดวางข้อผมตัดวางข้อไปไปได้อยู่ประมาณ เดือนครึ่งนะครับผมเดือนครึ่งก็เริ่มมียอด ใหม่ยอดอะไรพุ่งขึ้นมานะครับผม นี่ก็อัปเดตหนึ่งเดือนนะครับผมที่ผม ทำเอ้ยหนึ่งปีที่ผมทำต้นไม้มานี่ Strawberry Shake นะครับผม Strawberry Shake ผมก็พอมีนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าไม้พวกนี้ก็ อ่าเป็นไม้ที่ดิ้นดิ้นแล้วก็ทำยากพอสมควรนะครับผมก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับผมเพราะว่า ลงทุนต้นนี้ก็ลงทุนไปเยอะพอสมควร ลงทุนไปอยู่ประมาณหมื่นห้านะครับผมหมื่นห้าหมื่นห้าแต่ก็ได้กลับมา คืนเอ้ยต้นนี้ยังไม่ขายยังไม่ได้ขายดีกว่า นะครับผมแต่ต้นสวยๆจริงๆก็ มันยังไม่มีสวยๆอะครับผมมีสวยๆแค่สองตัวนี้ก็คือไม้ยอด แล้วก็ ตอนะครับผมตอก็มีนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ หลุดเขียวหลุดเขียวมานะครับ Strawberry Shake เป็นต้นที่เลี้ยงยากนะครับผมหลุดเขียวมานะครับ แต่ก็นี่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 เริ่มมีด่างมาขึ้นนิดนึงแล้วครับผมเริ่มมีด่างมานิดนึงแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมกุ้งนะครับผมมุมกุ้งผมเสียดายผมไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อวานนะครับผม เมื่อวานอ่ะผมตัดกุ้งได้อยู่ที่ประมาณเกือบสามสิบกระถางเลยนะครับผมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ แบบนี้ทั้งนั้นเลยครับแต่จะเป็นใบใหญ่ครับใบใหญ่แบบ สามสิบเซนเลยนี่ ก็ กุ้งถือว่าราคาดีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกวักพระพรหมนะครับผมกวักพระพรหมต้นนี้ผมซื้อมาตอน อ่า กลางปีนะครับกลางปีเกือบปลายปีเอ้ยกลางปีประมาณ มิถุนากรกฎานะครับผมต้นนี้ผมซื้อมาพันเดียวนะครับผมหนึ่งพันบาทเป็นไม้รุ่นด่างนะครับผมจากพี่มะฝิ่นนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ ออกมาด่างดีอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับผมตระกูลเบอร์เบิลมานะครับผมเบอร์เบิลมาผมซื้อมา ช่วงมกราช่วงมกรามันก็จะราคาขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็มันจะราคาตกลงมาช่วงประมาณ เมษาพฤษภานะครับผมตัวเบอร์เบิลมาร์กเนี่ยผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับผมอยู่ที่ สามสี่ กระถางนะครับผมกระถางแรกก็สามร้อย สี่ร้อยนะครับผมจะมีซื้อกระถางแพงส่วนนี้ที่พันหนึ่งนะครับผม ซึ่งต้นแม่พันธุ์นั้นอยู่โคราชนะครับผมก็อยู่โคราชอยู่ สองสาม กระถางต้นใหญ่แบบประมาณนี้เลยครับผม นี่เป็นกอแบบนี้เลยครับผมกอใหญ่นะครับผมใหญ่มาก แต่ก็ตัดยังไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันมันกอใหญ่เฉยนะครับผมตัวยอดมันมันยังมีไม่เยอะนะครับผมนี่ นี่เบอร์เป็นมาร์กหนึ่งปีผมผมมีอยู่เกือบประมาณ อ่า น่าจะประมาณห้าสิบหกสิบกระถางแล้วล่ะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็ใช่ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งบนนะครับผมก็จะเป็นตระกูลฟิโลเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้จะเป็นฟิโลทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะอันดับแรกก็จะเป็น ฟิโลหูช้างนะครับผมเป็นแบบอันนี้ก็คือต้นแม่นะครับต้นแม่ ต้นแม่ผมตัดไปรอบก่อนได้อยู่ประมาณห้าหกกระถาง อันนี้ก็ได้มาจาก วัยรุ่นไม้ด่างนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะบอกเครดิตเป้าทั้งหมดเลยครับวัยรุ่นไม้ด่างนะครับก็ได้มาต้นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมอีกต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ยอดมันนะครับเห็นไหมครับสวยๆเลย เอ ค ต้นใหญ่นะครับฟิโลหูช้าง แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นนี่ มอนติล่าเอสคูริโตนะครับผมก็ได้มาต้นเดียวเหมือนกันต้นนี้ก็ได้มาประมาณ สองพัน บาท ตอนนี้ก็ตัดได้ประมาณ หกเจ็ด กระถางนะครับผมแต่ต้นนี้ ต้นไหนที่ ผมจำนวนยังไม่เยอะผมจะยังไม่ขายนะครับผมแต่ผมจะเริ่มขายปีนี้แหละแต่น่าจะเป็นช่วงกลางปีนะครับผมเพราะว่าบางต้นเรายังมีไม่เยอะนะครับผมนี่ นี่ก็คือไม้ตอนะครับผมตอนนี้ผมซื้อมา หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ตัดไปได้ก็สามสี่ตกสามสี่ตอแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็ จากบางข้อจากไม้ยอดรอบก่อนนะครับผมนี่ ครับผม ลงทุนตัวนี้ไปประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วครับผมสตรอเบอรี่เชคนี่ แล้วก็จอร์จบูโน่นะครับผมจอร์จบูโน่ผมลงทุนซื้อ ประมาณสองต้นนะครับผม สองต้นต้นแรกห้าพัน ต้นที่สองสามพันห้านะครับผม แต่ก็เป็นต้นที่ โอเคนะครับผมเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะครับผมเวลาน้องแตกหน่อมาเนี่ย นี่น้องแตกหน่อเห็นไหมครับ น้องแตกหน่อมาสองสามยอดเลยนะครับผม เวลาเราตัดทีแต่ก็ตัดอย่าไปแบบเสียดายมากนะครับผมเราต้องเผื่อ เผื่อให้มันแตกแตกไว้สักสองสามตานะครับผมไม่งั้น เวลาน้องตาเสียมาเนี่ยเราเสียตอแม่เลยนะครับผมลง เสียดายระบบรากของตอแม่นะครับผม นี่ อ่ะวันนี้ จะเป็นฝั่งของอันนี้โอกินาวานะครับผม โอกิโอกินาวา ต้นนี้ซื้อมาสี่ห้าพัน ตอนแรกด่างแล้วครับผมหลุดเขียวปัดเลย แต่ลูกก็นี่ครับผมเขียวเหมือนกัน อ่ะแต่ตอนตอนนี้จะภูมิใจนำเสนอนิดนึงครับผม บอลกระดาษดำด่างนะครับผมนี่ ก่อนหน้านี้ที่ขึ้นฟอร์มสวยๆนะครับผมใบใหญ่นะใบใหญ่ ใบใหญ่มากนะครับผมใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับผมใหญ่ใบประมาณ เกือบเมตรนะครับผมเกือบเมตรแต่ตัวนี้ไม่ด่างหลุดด่างไงเกือบเมตร นะ ดูเทียบเทียบหน้าผม นี่ครับโอ้โหน้ำยังไม่อาบ <laughs> ตอนนี้ซื้อมาหมื่นสามพันตอนช่วงประมาณเมษานะครับผม แล้วก็ช่วงที่ขึ้นไปพลิกราคาสุดนะครับ มีคนให้ผมสองแสนบาทแต่ผมยังไม่ขายนะครับผม ตอนนี้ก็ มีคนให้สักสามแสนก็ขายนะครับผม <laughs> อ่ะก็ต่อมานะครับผมจะเป็นโอกินาวาเหมือนกันครับต้นนี้ก็ได้มาประมาณ สี่พัน บาทเหมือนกัน แต่ก็ หลุดเขียวไปของผมโอกิหลุดเขียวอยู่สองต้นนะครับ แต่มาดูนะครับผมนี่ลูก ลูกด่างนะครับผมลูกด่างนะครับ นี่ ต่อมานะครับผม นี่จะเป็นช้างเหลืองนะครับผม ช้างเหลืองผมได้มาช่วงอ่าได้มาช่วง สงกรานต์เท่ากันนะครับผมเมษาเท่ากันก็ได้มาต้นละพันนะครับผม ก็ตอนแรกอะผมเลี้ยงอยู่บนดินนะครับแต่ตอนนั้นอะบนดินมัน ไม่สามารถ มีหน่อได้นะครับผมเพราะว่า พวกอ่าศัตรูพืชนะครับผม มันไปกัด หน่อทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ ลายดีนะครับผม แต่ก็ ใหม่ๆมามันก็มีด่างอยู่นะครับผมแต่มันมองไม่ออกนะครับผมเพราะว่าตัวด่างเหลืองเนี่ยกว่า จะเห็นชัดเนี่ยมันนานนะครับผม กว่าเห็นชัดนานอันนี้ก็ช้างเหลืองเหมือนกันครับผม แต่ก็เริ่มมีใบแก่เดี๋ยวเดี๋ยวมีใบแก่ใบนิดนึงขออนุญาตนี่ครับ ด่างนะครับผมด่างอยู่ ก็ ก็หวังว่าจะราคาขึ้นอีกนิดนึงนะครับช่วงหลังปีใหม่เพราะว่าคนเก็บตังค์เที่ยวปีใหม่เยอะนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมอนสเตล่านะครับผมมอนสเตล่าที่ สะสมไว้หนึ่งปีนะครับผมมอนเหลืองเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับลงทุนอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทแต่ก็ได้มาตอนนี้ก็ อันนี้ก็เพิ่งตัดไปนะครับผมตัดไป รากเดินดีแล้วแหละนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็มอนเหลืองเหมือนกันนะครับ นี่ มอนเหลืองก็น่าจะมีเกือบสิบต้นละสิบกระถางแล้วครับผมแต่ก็ ถามว่าสวยไหมนะครับผมกับผมเป็นระดับเกรดกลางถึงต่ำนะครับผมไม่ได้มีแบบฟูฟูเหมือนของเขานะครับผม เพราะว่า ต้นพันธุ์ของผมมันไม่ได้มาจากต้นที่สวยมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือตอนนั้นซื้อ มาแปดพันนะครับผมแปดพันอยู่สี่ห้าใบมันก็ด่างนิดๆหน่อยๆนะครับผม เห็นละเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู ด่างนิดๆหน่อยๆนี่ บางต้นเห็นไหมครับมันไม่ด่างเลยแต่ก็ มันเอ้ยนี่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 ครับผมจะด่างอีกประมาณนี้ครับผมแปดพันบาทนะครับแต่ก็ให้ลูกมาก็คือ โอเคนะครับผมตัดวางข้อมาก็ได้ดีอยู่นะครับผมแต่ก็ เริ่มหลุดเขียวละ <laughs> ต้องตัดใหม่นะครับผม เอ พวกนี้ก็จะเป็น มอนออโบนะครับผมมอนออโบที่ ตัดมาแล้วหลุดเขียวนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ ทำจำนวนเป็นไม้เขียวไว้นะครับผมเพื่อที่จะ ปล่อยเป็นราคาหลักร้อยไปนะครับผมเพราะว่าบางคนก็เป็นสายลุ้นนะครับแต่ก็ ตัวพวกออโบพวกเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกลับมาด่างเหมือนกันนะครับผมแต่ก็โอกาสน้อยนะครับผม นี่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวเดลินะครับผม ตัวเดลิก็คือมอนเตล่าอ่า ไม่มีชื่อสิ แต่ก็เรียก green on green ก็ได้เพราะว่า มันเป็นตัวด่างหลุดจากไม้เมล็ดนะครับผม ก็ตัดยอดไปแล้วแหละอยู่ในตู้อบนะครับ นี่พวกนี้นะครับมีเยอะเลย อ่า นะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับผมฝั่งนี้ก็ใช่ นี่ นี่นะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นต้นที่ผมตัดมานะครับแต่ผมอบนานไปหน่อยผมอบเกือบสองเดือนเลยนะครับผมทำให้ใบไหม้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม้ยอดไม้พวกเนี้ย มันออกใบใหม่นะครับแต่มันก็ต้องรอฟอร์มนานนิดนึงไม่เป็นไรนะครับผม เราพลาดเองแต่ก็ เวลาตัดก็ดูแลกันยาวๆนะครับผมไม่เป็นไร <laughs> อ่ะนี่แหละครับผม เอฝั่งนี้ก็จะเป็นอัลโบเหมือนกันครับผมพวกตอแม่ต้นแม่นะครับผมเริ่มแตกยอดมาแล้ว อันนี้ เป็น ตอที่หลุดขีหลุด เผือกมานะครับก็ มาสายนี้ต้องทำใจครับผม หลุดเผือกบ่อยนี่ไอ้นี่ก็หลุดเผือกนะครับผม นี่ก็หลุดเผือก อ่ะแต่ถ้าต้นสวยก็สวยหมดเลยครับเห็นไหมครับ ไม่เป็นไรครับผมมีต้นสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับผม นะอันนี้ก็จากแม่ที่สวยนะครับผมจากแม่ที่ใบแบบแบบนี้เลยบากิวเลยแต่ลูกออกมาก็ หนานิดนึงกระจุ่มนึงแต่ก็รอดูใบต่อไปนะครับผม รอลุ้นใบต่อไปเรื่อยๆนี่แต่ถ้า ตั้งเป้าไว้แบบนี้นะครับผมแบบนี้ มันจะมีมาให้สักกี่ต้น <laughs> ก็เขียวไม่เป็นไรครับผมแต่อย่าหลุดเผือกก็พอหลุดเผือกนี่ก็แก้ยากนะครับผมตัด ทิ้งอย่างเดียวแต่ถ้าเขียวมาก็เรายังสามารถขายเป็นไม้เขียวได้นะครับผม เป็นไม้รุ่นด่างใหม่ก็ยังพอมีราคานิดนึงแต่ผ้าเผือก ไม่มีราคาเลยนะครับผม อ่า นี่ครับ นี่จะเป็นโซนไหลเหลืองของผมนะครับผมไหลเหลือง อันนี้ก็ไหลเหลืองนะครับผมไหลเหลือง ต้องบอกว่าไหลเหลืองเนี่ยผมลงทุนไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับผมตอนนั้น แต่ก็มันขยายเร็วขยายเร็วนะครับผมไม่แปลกหรอกครับที่ที่มันจะราคาลงเร็วนะครับเพราะว่าตัวไหลเหลืองเนี่ย เราเลี้ยงผมเลี้ยงเดือนนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองสาม ใบเลยนะครับผมมันมาเร็วนะครับผม นี่ครับผม แต่ถามว่าจริงๆอ่ะมัน ราคาจะขึ้นอีกไหมนะครับผมราคาไหลเหลืองผมคิดว่าน่าจะขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับเพราะว่ามันผลิตง่ายนะครับผมผลิตง่ายมาก ง่ายกว่าไหลขาวนะสำหรับผมอะเวลาเลี้ยงเลี้ยงง่าย แต่อีตัวเนี้ยเลี้ยงยากนี่นี่ครับผม ไม่เห็นไรเขาเรียกว่า อ่าตัว โมจิโต้นะครับผมโมจิโต้นะ <laughs> ตัวนี้เลี้ยงยากผมยอมยอมแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ไอซ์นะครับผมสตรอเบอรี่ไอซ์นะครับผม ก็ซื้อมา ช่วงเดือนกันยานะครับผม กันยาตุลานี่แหละเพราะฉะนั้นช่วงนั้นผมไปขายของตลาดนะครับผมก็เลย ไป เอฟ ในเน็ตมาเผื่อไปขายเล่นนะครับผมแต่ก็ ขายไม่ได้นะครับผมตั้งราคาสูงไม่อยากขายนะครับผม ตอนนี้ก็ตัดได้เกือบห้าหกกระถางนะครับผม เราไม่มีเราก็เก็บไว้นิดๆสะสมนิดๆหน่อยๆครับผมไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิโลนะครับฟิโล นี่ philo Pink Princess นะครับผม Pink Princess ก่อนหน้านี้ก็แพงแพง ตอนนี้ก็ราคาลงนะครับผมตระกูลตระกูลไหนที่มันผลิตง่ายนะครับผมไม่ค่อยดิ้นตัวนั้นจะราคาไม่ค่อยสูงนะครับแต่ถ้าตัวไหนดิ้นนะครับผมก็จะราคาสูงพอสมควร อ่ะก็ตอนนี้ก็ เป็นไม้ที่ผมสะสมมาหนึ่งปีนะครับผมก็ทำได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถามว่าได้เยอะไหมนะ ก็ต้องตอบว่า อ่ะพอใจแหละนะครับผมเพราะว่า มันก็มีบางส่วนที่เราเอากลับไปทำกำไรคืนนะครับผมเพราะว่าผมก็ลงทุนมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็มี พอได้คืนบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมพอหักลบทุนหักลบอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างทำคลิปนะครับก็อาจจะนานๆมันลงทีนะครับผมก็ อ่าอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมเพราะว่า <laughs> ไม่ว่างจริงๆนะครับผมนี่ ก็ อยากให้มี คลิปอะไรบ้างก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผมอยากให้ตัดอะไรอยากให้แนะนำการตลาดอะไรก็ แนะนำผมมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ